เขาเคยเป็นคนที่ Jurgen Klopp หวังให้เป็นชินจิคางาวะคนต่อไป นี่คือแข้งไทยลีกป้ายแดงที่ BG ปทุมยูไนเต็ดซื้อตัวมาร่วมทีม มิสึรุ มารุโอกะ Jurgen Klopp เป็นที่รู้จักกันดีไม่ค่อยชอบซื้อตัวนักเตะแพงนักในกรณีที่ทีมที่เจ้าตัวคุมนั้นมีข้อจำกัดทางด้านการเงินทำให้เราได้เห็นนักเตะอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ แมตต์ฮุมเมล ชินจิคางาวะ และอีกมากมายที่แจ้งเกิดสมัยเขายังคุมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่คุณอาจจะไม่รู้ว่ามีนักเตะไทยลีกป้ายแดงคนหนึ่งที่เคยอยู่ในทีมของ Jurgen Klopp เขาคือมิสึรุ มารุโอกะนักเตะใหม่ของ BG ปทุมยูไนเต็ด การเดินทางจากนิวชินจิคางาวะในสายตาของ JK สู่ลีกสูงสุดของประเทศไทย ติดตามไปพร้อมๆกันกับคนลูกหนังวันนี้ ว่ากันว่าเคมีของนักเตะญี่ปุ่นเข้ากับฟุตบอลเยอรมันมาก ถือเป็นแข้งที่มีความรับผิดชอบสูง ได้รับคำสั่งไหนมาก็พร้อมจะปฏิบัติตามแบบไม่มีคำถามนั่นทำให้นักเตะญี่ปุ่นสามารถเล่นตามระบบได้ นอกจากนี้พวกเขายังมีความเป็นนักสู้ไม่ยอมแพ้มี passion กับเกมสูง สิ่งนั้นเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจิตวิญญาณซามูไร คนญี่ปุ่นไม่ค่อยมากเรื่อง มารยาทของคนญี่ปุ่นมันไม่ใช่มารยาทที่ให้โวยวาย พวกเขาถูกฝึกให้อดทนอดกลั้น จุดเริ่มต้นของเหล่าแข้งซามูไรได้เข้าไปเล่นในลีกเยอรมันในช่วงปลายยุค 2000 เป็นต้นมา มาโคโตะ ฮาเซเบะ นาโอฮิโร่ ทาคาฮาระ มาซุโอะ อุจิดะ และแน่นอนที่สุดคือยอดผู้เล่นอย่างชินจิ คางาวะ นักเตะเหล่านี้ได้ย้ายเข้าไปสร้างความประทับใจ และนั่นคือการเปิดประตูให้นักเตะญี่ปุ่นรุ่นหลังได้เดินตามรอยอีกมากมาย เช่นเดียวกันกับพระเอกของเราในเรื่องนี้ นั่นคือมิสึรุ มารุโอกะ มารุโอกะเกิดในจังหวัดโทคุชิมะ เขาเข้าระบบอะคาเดมี่ของเซเลโซโอซาก้าในปี 2011 ซึ่งสาเหตุที่ได้เข้าอะคาเดมี่นั้นเกิดจากช่วงที่มารุโอกะอยู่มัธยม ถือเป็นเด็กปีศาจของโรงเรียนมัธยมต้นโทคุชิมะคาวาอุจิ ที่สามารถแบกทีมเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติมัธยมต้น มารุโอกะนั้นเข้าไปอยู่ในอะคาเดมี่ของเซเลโซโอซาก้าใน U18 ได้ไม่นาน เจ้าตัวถูกตั้งฉายาว่าคนต่อไป ซึ่งฉายานี้นั้นไม่ได้หมายความว่าจะเป็นตำนานสโมสรคนต่อไปอย่างที่ใครเข้าใจ แต่มันหมายความว่าเขาจะกลายเป็นนักเตะของเซเลโซคนต่อไปที่จะได้ไปลุยในลีกยุโรป แต่ไม่ทันที่จะประเดิมสนามให้กับชุดใหญ่ของเซเลโซโอซาก้าสโมสรจากเยอรมันที่ติดต่อเข้ามาไม่ใช่สโมสรเล็กๆเสียด้วยแต่เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่เพิ่งคว้าแชมป์ลีกมา2สมัยติดต่อกันหมาดๆและเขาคว้าโอกาสนั้นไว้ มารุโอกะไม่ได้เร็วแบบจรวดเหมือนปีกแอฟริกันหรือคล่องแคล่วเปี่ยมด้วยเทคนิคแบบแข้งบราซิเลียนแต่สไตล์มารุโอนั้นแลกมาด้วยวินัยในการเล่นการขึ้นสุดลงสุดและความเข้าใจในแต่ละจังหวะเล่นอย่างง่ายๆแต่เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพนั่นคือคำจำกัดความที่พอจะบอกได้ถึงเขาดอร์ทมุนด์เลือกจะขอยืมตัวเขาไปใช้งานหนึ่งฤดูกาลเพื่อทดสอบแบบจริงจังว่าจะไหวไหมกับฟุตบอล bundesliga ณตอนนั้นเจ้าตัวอายุเพียง 18 ปี เขาได้ลงเล่นในทีมสำรองไปถึง 26 เกม ก่อนที่คล็อปจะซื้อขาดเขาด้วยราคาเพียง 150,000 ยูโรเท่านั้น และดันเขาขึ้นสู่ชุดใหญ่ในฤดูกาล 2014-2015 เขาได้นั่งบนม้านั่งสำรอง 5 เกม และลงสนามครั้งแรกในเกมพบกับไมซ์ซึ่งในเกมนั้นเสือเหลืองพ่ายไป0-2 ทุกอย่างกำลังจะดูดีเพราะ Jurgen Klopp เริ่มมองมาที่เขามากขึ้นแล้ว และด้วยอายุอานามที่ยังไม่มากหาก Jurgen Klopp ยังคุมเสือเหลืองอยู่มันจะเป็นผลดีต่อมารุโอกะมากทว่าหลังจบซีซั่นที่มารุโอกะได้เดบิวต์เกมลีกไป Jurgen Klopp ก็ลาออกจากตำแหน่งไปคุมหงแดงลิเวอร์พูลและเอาโทมัสทูเคิลเข้ามาคุมทีมแทนโอกาสของเขานั้นเริ่มน้อยลงเรื่อยๆพอทูเคิลเข้ามาคุมทีมแทนคล็อปก็มีการปรับเปลี่ยนโค้ชอยู่ 23 คนใหม่ด้วยมารุโอกะโดนปรับมาเล่นทางซ้ายโดยถาวรซึ่งเขาก็สามารถรับมือมันได้สนุกกับการเล่นพื้นที่ตรงนี้สนุกกับการขึ้นไปทำประตูด้วยแม้ในทีมชุดใหญ่จะมีมาโกลอยส์ขวางทางอยู่แต่มารุโอกะคิดว่าผมไม่ใช่ผู้เล่นประเภทเดียวกับมาโกลอยส์หรอกซึ่งเขามีความแตกต่างที่วิ่งได้มากกว่าและก็ให้ความสำคัญกับการยิงประตูและการแอสซิสต์ด้วยมารุโอกะเล่าถึงสถานการณ์ในเวลานั้นในยุคของทูเคิลมารุโอกะไม่ค่อยได้โอกาสมากนักก่อนที่สุดท้ายอย่างที่ทุกคนรู้กันคือเขาไม่ได้โอกาสลงเล่นใน bundesliga อีกเลยและโดนส่งตัวกลับมายังเซเลโซโอซาก้าในฤดูกาล 2016 หลังจากกลับที่ญี่ปุ่นได้ไม่นานเขาก็ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บจนเสียโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่ตลอดซึ่ง 2-3 ปีหลังเขาไม่ประสบความสำเร็จอะไรมากนักถูกส่งตัวให้หลายทีมในเจลีกยืมตัวไปใช้งาน ล่าสุดในซีซั่นสุดท้ายกับสโมสรยามางูจิเขาลงเล่นไป 12 นัดยิงได้เพียง 1 ประตูแต่นั่นยังไม่ดีพอที่จะอยู่ในทีมต่อกับเซเลโซโอซาก้าเนื่องจากสัญญาของเขากำลังจะหมดลงพอดี เขาไม่ได้รับการต่อสัญญาและกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดในช่วงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2020 ที่ผ่านมานี้เอง เป็นที่ทราบกันดีมารุโอกะได้ปรากฏตัวในฐานะนักเตะใหม่ของ BG ปทุมยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งคำพูดของเขาในคลิปเปิดตัวมีการยืนยันว่าเขาไม่ได้มาที่ประเทศไทยในสภาพที่หมดไฟและมาเพื่อโกยเงิน ที่เขามาที่นี่เพียงเพราะว่าเขายังคงรักฟุตบอลอยู่นั่นเอง ฟุตบอลมันคือความฝันของผม ผมอยากจะสนุกกับมัน หลังจากนี้หวังว่าฟุตบอลจะนำสิ่งดีๆมาให้ผมอย่างที่ผ่านมา ไม่มีใครกล้าปฏิเสธได้ว่าไทยลีกนี้คือลีกที่เล็กและมีชื่อเสียงน้อยที่สุดสำหรับมารุโอกะที่เขาเคยผ่านมา แต่สิ่งสำคัญหลังจากนี้คือการพิสูจน์ตัวเองของมารุโอกะว่าเขารักฟุตบอลและพร้อมจะทุ่มเทกับมันสุดชีวิตเหมือนเดิมหรือไม่ เอาละครับมาเฉลยกิจกรรมคนลูกหนัง of the Month ประจำเดือนกันยายน ในคำถามที่ว่าฟานเดอร์เบกนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเหมาะสมกับทีมหรือไม่ ผู้ที่ตอบได้ถูกใจและโดนใจคนลูกหนังมากที่สุดได้แก่คุณ วุฒิชัยแก้วทอมนะครับแหมตอบคำถามได้ละเอียดและโดนใจสุดๆไปเลย รับไปเลยนะครับ เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิขสิทธิ์แท้ 100% เดี๋ยวทางทีมงานคนลูกหนังจะติดต่อคุณวุฒิชัยไปนะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมกิจกรรมกัน และร่วมลุ้นเล่นเกมกันต่อเนื่องเลย ตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้